To sing the Thai Royal Anthem is Corporal Kim.
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจารุพรพาคุณผู้ชมมากันที่งานฉลองครบรอบ 247 ปีวันชาติสหรัฐค่ะ ปีนี้บรรยากาศคึกคักอีกเช่นเคยค่ะ ของที่ระลึกในวันนี้ที่ดิฉันได้มาเป็นตุ๊กตาน้องช้างหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ น่ารักมากๆ ก็คือจะเป็นน้องช้างสัญลักษณ์ของสัตว์ประจำชาติบ้านเรานั่นเองแล้วก็จะมีตัวโลโก้อย่างนี้นะคะ เป็นผ้าลายไทย จริงๆเนี่ยมีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินให้เลือกแต่ดิฉันเลือกสีแดงมารู้สึกว่าสวยเหมาะน่ารักกับน้องดีเหลือเกินนะคะ ภายในงานยังมีการแจกตัวเข็มกลัดอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวโลโก้ครบรอบ 190 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยสหรัฐค่ะ ลายก็คือจะน่ารักแบบนี้เลย ก็คือจะมีน้องช้างไทยนะคะ แล้วก็เป็นตัวนกอินทรีนะคะ ประจำของสหรัฐนะคะ น่ารักมากๆ สวยด้วย แล้วก็คนในงานเนี่ยเกือบทุกคนเลยก็จะติดตัวนี้กันที่หน้าอกนะคะ เมื่อติดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ประมาณนี้เลย คนในงานเขาก็จะติดกันอย่างที่ตัวดิฉันสังเกตก็คือเกือบทุกคนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้รับมาแล้วก็สามารถติดได้เลยแบบนี้ค่ะ
Well, we have had now 200 years of partnership and strong relations with Thailand and many governments across those years. And we look forward to building on all that we have accomplished over the past 200 years with the new government when it is formed. Our relations, of course, are in so many different areas: security, health, education, trade, investment. And over time, we really have continued to deepen the partnership.